ถ้าคุณต้องเปิดร้านกาแฟคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าควรสั่งเมล็ดกาแฟกี่กิโลกรัมต่อเดือน ถ้าไม่มีสถิติเราจะคาดการณ์ได้อย่างไร รู้ไหมว่าสตาร์บัคใช้สถิติในการคาดการณ์ยอดขายโดยดูข้อมูลจากยอดขายในอดีตฤดูกาลและพฤติกรรมของลูกค้า หากไม่มีข้อมูลเหล่านี้พวกเขาอาจสั่งของน้อยเกินไปหรือมากเกินไปจนขาดทุน ไม่ใช่แค่ธุรกิจนะ นักเรียนก็ใช้สถิติทุกวันลองคิดดูสิ ถ้าอยากรู้ว่าคะแนนเฉลี่ยของเราคือเท่าไหร่ เราต้องทำยังไง ถ้าไม่มีสถิติเราจะรู้ได้อย่างไรว่าต้องปรับปรุงวิชาไหน ถ้าไม่มีสถิติเราจะวิเคราะห์ข้อมูลได้หรือไม่ สถิติไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือกุญแจสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้น ลองคิดดูว่าถ้าไม่มีสถิติโลกจะเป็นอย่างไร